สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับมัทฉะชาเขียวผงจากญี่ปุ่น ที่ไม่ได้เป็นแค่เครื่องดื่ม แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และจิตวิญญาณญี่ปุ่นมากกว่า แปดร้อย ปี พร้อมแล้วลองหลับตาสูดลมหายใจ แล้วจิบมัทฉะในจินตนาการไปด้วยกันค่ะ มัทฉะมีรากฐานมาจากประเทศจีนในช่วงราชวงศ์ถัง คศ หกร้อยสิบแปด ถึง เก้าร้อยเก้า ในยุคนั้น พระจีนมีธรรมเนียมบดใบชาให้เป็นผง แล้วนำไปชงดื่ม การดื่มชาแบบนี้ไม่ได้เพื่อรสชาติเท่านั้น แต่เพื่อส่งเสริมสมาธิในการนั่งวิปัสสนา ต่อมาในศตวรรษที่ สิบสอง พระญี่ปุ่นนามว่าเอไซได้เดินทางไปศึกษาธรรมในจีน เขานำเมล็ดพันธุ์ชาและแนวคิดนี้กลับมายังญี่ปุ่น และเริ่มปลูกชาในวัด รวมถึงเขียนตำราคิสะโยโจกิ ว่าด้วยคุณประโยชน์ของชา นี่คือจุดเริ่มต้นของมัทฉะญี่ปุ่นที่เราเห็นในปัจจุบัน เมื่อเข้าสู่ยุคคามาคุระ ศตวรรษที่ สิบสาม ชาไม่ได้เป็นแค่เครื่องดื่มทั่วไป แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีเซน ศิลปะการใช้ชีวิตอย่างมีสติ นักบวชและนักรบซามูไรเริ่มให้ความสำคัญกับพิธีชงชา เกิดเป็นพิธีชาญี่ปุ่นหรือซาโดะ พิธีนี้ไม่ได้เน้นเพียงการชงชาให้ถูกต้อง แต่เป็นการฝึกจิต ฝึกความสงบ ทุกการเคลื่อนไหวในการชงชาล้วนมีความหมาย แม้แต่การหมุนถ้วยชาก็ต้องทำด้วยความตั้งใจ มัทฉะในพิธีชานั้นมีชื่อว่าโคอิชะ เป็นมัทฉะเข้มข้นเกรดสูง ให้รสชาติที่กลมกล่อม อูมามิ และเงียบสงบ มัทฉะที่ดีเริ่มจากใบชาเรียกว่าเทนชะ ช่วง สามถึงสี่ สัปดาห์สุดท้ายก่อนเก็บเกี่ยว ชาจะถูกคลุมด้วยผ้าเพื่อป้องกันแสงแดด ทำให้ใบชาผลิตคลอโรฟิลล์มากขึ้น ผลลัพธ์คือรสหวานธรรมชาติ กลิ่นหอมและสีเขียวสด หลังจากเก็บเกี่ยว ใบจะถูกนึ่ง ตากแห้ง และบดด้วยหินแกรนิตแบบโบราณ การบดมัทฉะหนึ่งถ้วยอาจใช้เวลากว่า หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อให้ได้ผงละเอียดระดับไมครอน นี่คือเหตุผลว่าทำไมมัทฉะแท้ถึงมีราคาสูง และถูกนับว่าของล้ำค่า มัทฉะเคยเป็นสิ่งที่อยู่เฉพาะในวัด วัง และหมู่ชนชั้นสูง แต่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มัทฉะได้เดินทางข้ามทวีปสู่ร้านกาแฟทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นมัทฉะลาเต้ ไอศครีมมัทฉะ คุกกี้มัทฉะ หรือแม้แต่แผ่นมาสก์หน้ามัทฉะ มัทฉะได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของสุขภาพ ความสงบ และวัฒนธรรมญี่ปุ่น คนรุ่นใหม่รักมัทฉะเพราะ มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่าง อี จี ซี มีคาเฟอีนแบบนุ่มๆ และช่วยให้มีสมาธิโดยไม่ตื่นกระตุกแบบกาแฟ มากกว่ารสชาติ มัทฉะคือพิธีกรรมแห่งใจ ในช่วงที่โลกวุ่นวาย หลายคนหันมาจิบมัทฉะเพื่อเชื่อมโยงกับตนเอง บางคนดื่มมัทฉะก่อนนั่งสมาธิ บางคนใช้เวลาชงชาเพื่อหยุดเวลา ในถ้วยชาเล็กๆใบนั้น คือความสงบที่เราลืมไปว่ายังมีอยู่เสมอ จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของมัทฉะจากชาแห่งพระเซน สู่ลาเต้แห่งคนเมือง หวังว่าคุณจะมองมัทฉะต่างออกไป มันไม่ใช่แค่ชาเขียว แต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างจิตใจกับธรรมชาติ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันในตอนหน้า สวัสดีค่ะ